คราวนี้ย้อนกลับมาของพี่แหม่มอะณตอนเนี้ยผมว่านะก็คือเอ่อเหมือนที่อย่างเอ่อไหนๆพี่แหม่มทำมาแล้วแล้วเราก็คุยแล้วแล้วส่วนตัวผมอะผมก็เชื่อในในตัวนี้นะอ่า
อืมอืม
funnel เนี้ยคือ funnel ที่เราอะไรเดีย audience มันคือคนที่ทำ เอ็ม แอล เอ็มอยู่แล้วเลย
คนทำ network ใช่
ไหมครับ ตรงเนี้ยมันไม่ต้อง
อ๋อ
educate เยอะ สิ่งเดียวที่ educate คือ new เอ็ม แอล เอ็ม อ่ะมัน better than the last เอ็ม แอล เอ็ม ใช่ไหมครับ อันนี้เป็น top of funnel ของตอนนี้นะครับ ก็ทำอันนี้ไปเลยจนกระทั่งมันอย่างที่บอกแหละครับ มันบวก list ไม่ได้ แล้วมันบวกเงินไม่ได้ปั๊บพี่แหม่มเปลี่ยนไปเป็นแคมเปญใหม่
อืม
อันนั้นนะมันคือแคมเปญใหม่ คือเช่นแบบ seven day challenge
อ๋ออ๋อ
ใช่ป่ะ seven day challenge อันเนี้ยมันไม่ได้พูดถึง เอ็ม แอล เอ็ม แต่ว่ามันเป็น top of funnel เพื่อไปดึงคนที่อาจจะถอยหลังไปจาก เอ็ม แอล เอ็ม ยังไม่ถึง เอ็ม แอล เอ็ม ยังมาแค่แบบอยากจะทำออนไลน์
อ๋ออ๋อ เออเออใช่ใช่
ถูกไหมมันเป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับ ใช้อันเนี้ยก็ต่อเมื่ออันเนี้ยมันไม่ work
อ๋อไปทีละ
ถ้าอันนี้มัน work ก็ปล่อยเลยครับ as long as มันสามารถที่จะบวก list กับบวกเงินได้ ก็ไปแบบนี้เลย ซึ่งซึ่งสมมตินะ สมมติว่า funnel เนี้ยมัน work นะ แล้วเอ่อแล้วแล้วมันไปถึงจุดหนึ่งที่ที่มันมันบวกตรงนี้ไม่ได้นะ ถ้าเป็นผมนะ อย่างแรกที่ผมทำคือผมลองแก้แก้ ad ก่อนแก้ ad
อืมอืม
แต่ว่าผมอาจจะไม่เปลี่ยนมาหา funnel นี้นะ funnel เนี้ย audience มันไม่เหมือนกันนะพี่ audience มันคือมันคือออนไลน์ใช่ป่ะ คนทำอยากทำออนไลน์ คนอยากหาเงินเสริม
คนอยากทำออนไลน์
ผมจะยังคงไป
ใช่
audience เดิมครับ คือ เอ็ม แอล เอ็ม แต่แค่เปลี่ยน funnel เปลี่ยนเว็บ ไม่รู้ดิ เปลี่ยน webinar หรือสมมุติว่าอยากทำ challenge น่ะ มันก็จะเป็นแบบ เจ็ด day challenge ที่จะเปลี่ยนเอ่อที่ที่จะเหมือนกับทำ เอ็ม แอล เอ็ม ให้ work
อืม
เพราะว่า audience ตัวเนี้ยมัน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 ไม่เหมือนกันมันคนละ funnel แล้ว audience เนี่ยเรา test สมมตินะสมมติอันนี้มัน work นะ
อืม
audience ตัวนี้มัน test มาแล้วอ่ะทำไมเราถึงไปไปย้อนกลับไปอีกอ่ะ
เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเออเออ
ไปหาคนที่ต้อง educate ยาวกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเออมันผมว่าผมจะถอยไปอันเนี้ยก็ต่อเมื่ออันเนี้ยเหมือนผมแบบเหมือนเหมือนเหมือนมันมันโตมากแล้วอะเออซึ่งพอถึงตอนนั้นพี่แบบอาจจะไม่ไม่ได้อยากทำตรงนี้แล้วก็ได้เอาจริงๆนะ
ไปไม่ได้แล้ว อ๋ออ๋อ อ๋อ
ด้วยพลังของ เอ็ม แอล เอ็ม เนาะมันเป็นเหมือนกับ ยิ่งพอมันพอเรามีฐานแล้วอ่ะเออเราอาจจะไม่ได้อยากทำอันนี้แล้วอะครับเราอาจจะอยากจะมาเหมือนช่วยคนตรงเนี้ยเพื่อให้เขาไปทำอันนี้แทนแล้วเราก็
อืม ใช่ใช่
แล้วเรามาสอนเขาตรงนี้มากกว่าเออเราไม่ได้อยากจะดึงคนที่มีเพิ่มแล้วก็ได้
อ๋อ
เออ
อ๋ออ๋อ
ผมคิดอย่างนี้นะเออผมคิดว่ามันเป็นคนละ funnel นะสองอันเนี้ย
ได้ได้งั้นพี่มันก็
อืม
work จริงๆอันนี้ง่ายกว่าจริงเพราะว่าแบบคือเราดอเขาเข้ามาด้วยความแบบเออมันเป็น network marketing นะแล้วมันเป็นอันใหม่นะ
ใช่ครับ
มันไม่ใช่แบบว่าแบบเดิมแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันง่ายกว่าเดิมอะไรเงี้ยเขาก็น่าจะแบบเออ list นั่นนู่นนี่แล้วก็ เดี๋ยวทำก็ก็ถ้าทำ process ของทีมไปอะไรเงี้ยว่าเอ้ยพามาฟังแล้วปิดยังไงให้อะไรเขาบ้างอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ